ไหนๆก็โทรมาหาน้อง KANOM แล้วน้อง KANOM บอกว่าเซียนเรื่องการดูดวง
โอ้โหไม่เซียนเพิ่งเริ่มดูเพิ่งหัดดูแบบเมื่อวานเลย
จริงเหรอ
แบบเมื่อวานตอนเช้าแบบโทรเรียกเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยมึงมาให้กูดูหน่อยดิกูอยากดู
เฮ้ยเราสามารถดูออนไลน์กันได้บ้างพี่อยากรู้ดวงตัวเองอะ
ได้
จริงเหรอต้องทำยังไงอะต้องทำไงบ้างเอาอะไรบ้าง
คือปกตินะหนอมจะหยิบมาให้สามใบใช่ไหมก็คือเป็นปัจจุบันอนาคตแล้วก็บทสรุปโดยรวมทั้งหมดแล้วก็แบบอนาคตจะเป็นยังไงต่อไปปกติคือมันจะมีสองแบบคือถ้าแบบไม่ปกติเนี่ยก็คือหนอมจะให้เลือกไพ่1
ครับ
ถึง 78ว่าเราไพ่ใบไหนสามใบ
อ่ะ แล้วตอนนี้คือพี่ควรจะต้องยังไง
อยากดูเรื่องอะไรอ่ะ
การงานการงานการงานการเงินการเงิน
คือแบบนี้อาจจะแบบดูไม่ตรงมานะเพราะว่าคือเปิดไพ่มาใช่ไหมเราก็ต้องดูว่าแบบเออไพ่สามอันเนี่ยมันเป็นยังไงเราก็ต้องดูแบบความหมายไพ่ก่อนแล้วเราค่อยบอกว่าเออเนี่ยดวงคุณจะเป็นยังไงนะ
อืมส่วน
แต่ว่าก่อนอื่นพี่โฟร์ต้องบอกอายุมาก่อนนะมันจะได้สับไพ่ได้ถูก
27 ปี27 ปี
27 ปีโอ้ยแอบเขินนะเนี่ย
เขินไร
โอเคมาเดี๋ยวจะให้เลือกหยุดไพ่นะคะสามใบนี่นะคะเดี๋ยวคุณบอกหยุดนะคะไพ่ใบแรกนะคะโอเคค่ะมาเลยค่ะบอกหยุดเลยค่ะ
มา ครับผม หยุดอ่าหนมถ้าเกิดหนมจะเลื่อนมือเร็วขนาดนั้นนะพี่ว่าพี่ไม่ได้อะไรเลย <laughs> หนมต้องเลื่อนช้าหน่อยดิ
เอาปกติเลื่อนแบบนี้ปกติเลื่อนแบบนี้
อ๋อมันจะมีต้องมีจังหวะของมันเหรอ
ใช่โอเคไปที่สองนะ
ครับ
อ่ะบอกหยุดนะคะ
หยุด อ่า
โอเค
กูไม่ได้ตรงกลางๆเลยอยากได้ตรงกลางๆบ้างมาเอามา
ไปสุดท้ายอ่ะ
อดีตปัจจุบันใช่ไหมในอนาคตมา หยุด อันนี้สำคัญสุด
โอ้โหใบไหนวะเนี่ย
อันนี้สำคัญสุดมาอนาคต
ไม่ใช่คือมันอะจะเป็นปัจจุบันแล้วก็อนาคตแล้วก็แบบสรุปว่าเอออนาคตจะเป็นยังไงต่อไป
เอาเหรอ
อืมประมาณนี้
ไอ้มีผลสรุปว่ะมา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 ดูมา
โอ้ยแอบตื่นเต้นว่ะถ้าดูไม่แม่นก็คือชิป
ไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสว่าแม่นไม่แม่น
เลยนะ
เราเอาสนุกอยู่แล้ว
อืมเราเอาสนุกโอเคใครอยากดูดวงเล่นๆทักมาได้นะคะ
<laughs> ก็มีเขาเรียกอะไรมีค่าแม่หมอสัก200 300
ใบแรกหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ The Star ดวงดาว คืออันนี้นะคะ ปัจจุบันการงานการเงินนะคะ ก็คือแบบเรื่อยๆไม่โดดเด่น ไม่ได้แบบงานหนักหรือว่ามีอะไรที่แบบว่าหักโหมนะคะ ก็คือเป็นแบบ การงานมาปกติเลยเรื่อยๆ ชีวิตไม่ได้เดือดร้อนนะคะ เงินก็มีเรื่อยๆ ไม่ขัดสนเช่นกันนะคะ อันนี้
แน่นอนเงินมีเรื่อยๆ
ในปัจจุบัน
ไม่เดือดร้อนไม่เดือดร้อน The Star
เหมือนล็อกไพ่เลยว่ะ
เออ The Star The Star ดีดีดีฮะ The Star นี่ทำไมมันดวงดาวมันไม่โดดเด่นนะทำไมมันถึงไม่โดดเด่นนะ
ไม่ใช่คือแบบแต่ละไพ่ใช่ไหมมันก็จะแบบอาจจะโดดเด่นคนละเรื่องอันเนี้ยเหมือนแบบ มันคืออะไรก็คือแบบ เหมือนดาวมันส่องอยู่แล้วอ่ะมันก็คือส่องต่อไปเรื่อยๆประมาณนี้
อ๋อ I'm the star ไง I'm always shining.
คือแบบมันไม่ได้ดีหรือได้แย่อะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นดวงดาวใช่ไหมล่ะ
อ๋อ อ๋อเซเลอร์มูนเฮ้ยอันต่อมาเฮ้ยอันนี้ดีแน่นอน The Magician
อันนี้นะคะคืออนาคตนะคะ อันนี้คือไพ่ผู้วิเศษแบบเป็นนักเจรจาฉลาดปราดเปรื่อง มีการแบบคิดเรื่องใหม่ๆในอนาคตนะคะ อาจจะแบบมีการเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆในอนาคตแบบอย่างเช่นเราอาจจะสร้างโปรเจกต์ใหม่ทำงานใหม่เริ่มอะไรใหม่ๆพบผู้คนใหม่ๆอาจจะแบบมีสิทธิ์เดินทางอะไรพวกนี้นะคะไพ่ใบนี้
เดี๋ยวก่อนนะ ทุกอย่างแม่นหมดเว้นมีสิทธิ์เดินทางเดินทางไปไหนได้ก่อนช่วงเนี้ย
ไม่คือแบบอาจจะเป็นเริ่มต้นการเดินทางในชีวิตใหม่ในมันได้หมดได้ทุกทาง
อ๋อ
เดินทางทุกอย่างแบบการงานไปที่ใหม่ๆอะไรอย่างนี้
การงานเดินสายเดิมอะดีแล้วแต่แค่อาจจะแบบเจอคนใหม่ๆเจอลูกค้าใหม่ๆโอเค
แล้วก็อันนี้ก็เป็นการงานที่ราบรื่นนะคะ
รับลื่นใช่ไหมอันนี้คือดีเลยฮะ
ใช่ ใช่ต่อมานะคะคือไพ่ The Fool นะคะไพ่คนโง่
เฮ้ย
ผู้เล่นไพ่เจ้าสำราญ
เอาเจ้าสำราญเดอะฟู
เป็นแบบอารมณ์แบบ ความคิดสร้างสรรค์เพ้อฝันอะไรอย่างนี้
เฮ้ยทำไมคุณแม่นอย่างนี้อ่ะ
สรุปโดยรวมทั้งหมดนะคะตั้งแต่ปัจจุบันถึงอนาคตแล้วก็อนาคตภายภาคหน้าคือเราอาจจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยซีเรียสเรื่องงานนะคะก็คือไปเรื่อยๆไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่าเราต้องทำงานนี้แบบจริงจังมากเกินไปหรือว่าเครียดมากเกินไปเป็นงานอิสระที่มีความโดดเด่นในตัวเองนะคะแล้วก็อาจจะเป็นงานที่แบบนานๆจะเข้ามาทีมาเรื่อยๆ
<laughs> อ่ะโอเคก็ไปติดตาม KANOM ได้ KANOM ฝากช่องทางการติดต่อหน่อย
โอเคนะคะฝากเพจนะคะชื่อ KANOM นะคะแล้วก็ IG ขนมจีนนะคะ KANOMJEEN นะคะ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกัน กดหน่อยดิ โหใจคอจะดูอย่างเดียวเลยเหรอ ขอร้องอะ นะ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 